งหน่อไม้นะคะ ก็หม้อก็เดือดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเอาน้ำยานางใส่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า หม้อก็เดือดแล้ว ก็จะตำพริกใส่น้ำยานางอีกนะคะ ต้องค่อยๆสักก่อนเนาะ ไลฟ์สดนะคะ ก็เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อน ใส่น้ำยานางแล้วนะคะ ก็รออีกแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ได้ก่อน เอา ทำไมมันไม่เปิด เปิดคลิปก่อนเด้อค่ะ เสียงมันเดือดเนาะ ก็สวัสดีค่ะนะคะ ภาษาอังกฤษหัวใจบวกบวกนะคะ ภาษาอังกฤษหัวใจบวกบวก น้ำทิพย์นะคะ พาสุวรรณหัวใจบวกบวกขอบคุณนะคะ ภาษาอังกฤษโอ้โห มีตุ๊กตาอะไรเนาะนี่ให้ ขอบคุณนะคะ อ่า เทียนทองนะคะ โคตรปะโคตรนะคะ ก็สวัสดีจ้าแม่คำใส แกงอะไรคะ แกงหน่อไม้ค่ะ จะไปลงวัดนะคะ เทียนทอง โคตรปะโคนก็ทำกับข้าวดึกเอ่อแม่ก็ดึกแล้วค่ะ เทียนทอง แม่จะทำไปวัดแต่ก็ทำไว้แล้วก็ เพราะว่าแม่กินเจพรุ่งนี้แม่จะอ่าไม่ได้กินปลาร้าไม่ได้กินอะไรนะคะ ก็กินแต่ผักหรือหน่อไม้เท่านั้นนะคะ ผลไม้เท่านั้นเนาะก็ติ๋วนะคะ ติ๋วสาวเท้าขอบคุณนะคะ มีหัวใจให้ เทียนทองโคตรปะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อ่า แกงหน่อไม้ค่ะ ภาษาอังกฤษหัวใจบวกบวก ก็ภาษาอังกฤษนะคะ มีตุ๊กตาให้ภาษาอังกฤษหัวใจสามดวงนะคะ ก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทำด้วยทำด้วยค่ะ มามาค่ะ มาทำเลยนะคะ ป้าคำใสยินดีต้อนรับนะคะ เราจะแกงไปวัดแต่เราก็ต้องใส่นั้นก่อน <coughs> เราก็ปรุงเรียบร้อยแกงสุกเรียบร้อยก็มันเย็นก็จะเอา อ่าแช่นะคะแช่ตู้เย็นนะคะ เราก็จะแช่ตู้เย็นค่ะเจ้านี้ใส่แล้วนะคะ ค่ะก็ได้แล้วหนึ่งคลิปนะคะ เอาผักลงนะคะทีนี้เนาะ เอาผักลงแล้วนะคะ นี่ ขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ น้ำยานางลงให้มันเขียวๆ นี่ค่ะ ก็เดือดอยู่อ๊อกอ๊อกอยู่นะคะ เร่งไฟสักหน่อย อืมน่าอร่อยเลยนะคะ เดือดแบบเอ่อทั่วๆนี่เขาบอกว่าอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาแกงหน่อไม้นะคะ เดือดทั่วๆนี่เขาว่าอร่อยมากเลยนะคะ ก็มาทำด้วยกันนะคะ สิบหกท่านส่งกำลังใจมาให้นะคะ ก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ จ้าก็มี โอ้อะไรนะคะถุงเงินหรือเปล่านะถุงเงินมีดอกทานตะวันมีตุ๊กตา หัวใจติดปากด้วยนะคะสวัสดีค่ะภาษาอังกฤษ ก็มีแก้วมีปากด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ